คุณลุงท่านนี้เป็นชาวจังหวัดนนทบุรีอินกับการเมืองเหมือนกันเอาปลาร้าไปปาที่กกต.เลยครับ
ค่ะ
ของฝากกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อยากให้องค์กรเหม็น เดี๋ยวได้เหม็นสมใจ ฮะ เดี๋ยวจะไปศาล
นี่แหละฮะชื่อคุณลุงเทวาอายุ 67 ปีเป็นคนนนทบุรีนะครับแต่งกายถือไม้เทนนิสด้วยนะ
ค่ะ
บุกไปปาถุงน้ำปลาร้าบริเวณหน้าห้องรับส่งเอกสารของสำนักงานกกต.ครับลุงเทวาบอกไม่พอใจกับการทำงานของกกต.ชุดนี้และก็ได้เตรียมถุงน้ำปลาร้าอีกหนึ่งถุงอย่างที่แกบอกเลยฮะเตรียมไปปาต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญตำรวจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าไปช่วยพูดคุยจนสุดท้ายคุณลุงเทวาตัดสินใจเดินเข้าไปขอโทษกับเจ้าหน้าที่ที่รับส่งเอกสารที่ทำให้เดือดร้อนก็คือเหม็นคละคลุ้งไปทั่วนี่แหละฮะคุณผู้ชม
ค่ะ อ้อ เออเนี่ยๆค่ะ
รับปากว่าจะไม่ไปปาน้ำปลาร้าต่อก่อนจะเดินทางไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มอบถุงปลาร้าให้กับเจ้าหน้าที่ศาลแล้วก็เดินทางกลับนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ในห้องรับส่งเอกสารของกกต.อย่างมาก
อ๋อ ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่ต้องเจอกับผู้คนมากมายแต่ความปลอดภัยกลับไม่มีและหลังจากเกิดเหตุนะครับกกต.ก็ยังไม่ได้เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอะไรเลยครับ
เอาล่าสุดนะคะทีมข่าวไปคุยกับลุงเทวาค่ะม
อืม
ครับ
ือที่ปาน้ำปลาร้านะคะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าก่อเหตุไปเพราะต้องการจะประชดการทำงานของกกต.และศาลรัฐธรรมนูญที่ไปสั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่ของคุณพิธาคือรู้สึกเสียใจแล้วก็อึดอัดก่อนหน้านี้เคยเอาสับปะรดเข้ามาให้ทางกกต.แล้วทีหนึ่งนะคะเพื่อ
ครับ
อ้อ
ประชดให้รู้ว่าประชาชนมีตาเหมือนกับสับปะรด
ค่ะ
โอ
แต่ก็ยัง้ไม่เป็นผลเมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจเงินเนี่ยมีติดตัว100 บาทเอาไปซื้อน้ำปลาร้าค่ะเดินเท้าออกจากบ้าน6 โมงเช้าถึงศูนย์ราชการ8 โมงเอาน้ำปลาร้าไปปาประชดถ้าจะแจ้งข้อหาก็ยินดีรับผิดแล้วก็ไม่ต้องประกันตัวหรือว่าเสียค่าปรับเพราะว่าเงินเนี่ยมีติดตัวแค่100 เดียวซื้อปลาร้าไปหมดแล้วด้วยค่ะ
ครับ
ถึงที่สุดแล้วไปเหมือนกับไปเตือนแล้วก็ ยิ่งเละกว่าเก่าอีก ใช่ไหม ทุกอย่างมันก็มีถึงที่สุด
เรื่อง กกตชงเรื่องให้
ยิ่งแล้วยิ่งนี่ยิ่งนี่ยิ่งคุกขึ้นมาให้ทำให้คุกขุ่นขึ้นมาอีกลุงก็พร้อมที่จะ ติดอยู่แล้วไง
ก็ยอมเลยยอมแลกเลย
ยอมทั้ง8พรรคอ่ะ312เสียง กอดคอกันไว้นะ น้องๆ
เนี่ยที่ลุงบอกกอดคอกันไว้คือขอให้8พรรคเนี่ยกอดคอกันเอาไว้อดทนไว้ที่ผ่านมาประชาชนทนรอมา
อืม ค่ะ
8-9 ปีทนกันได้เลยฝากไปถึงคุณพิธากับ8พรรคว่าขอให้สู้ต่อไปประชาชนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
อืม
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.